สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ เป็นอีก ช่วงหนึ่งของไลฟ์อีเถิกที่ พยายามจะบอกว่า ยิ่งสาวมนทำดีเท่าไหร่ชัยทำดีเท่าไหร่จะทำให้คนมองผัวอีเถิกเป็นหมา นี่คือคำพูดที่หลุดจากปากอีเถิกเองค่ะ
ก็มันถ้าจะจบมันก็ไม่ยากนะ ถ้าจบมันก็ไม่ยาก ถ้ามีคำถามใช่ไหมมีคำถามอันนี้ป้าจะบอกพี่ชัยแล้วกันมีคำถามถ้าป้าก็ไม่ดูทุกคนหมดหรอกมีคำถามบ้านสีชมพูบ้านสีชมพูเนี่ยโอเค ขายไหม ไม่ขาย เคยพูดว่าขายไหมเคยไปโฆษณาขายหรือเปล่า ก็ตอบว่าเคย แต่ว่าพอขายแล้วราคามันสูงไม่มีคนซื้อ ก็เลยไม่ได้ขาย ใช่ไหมเหตุผลตรงเนี้ย ก็ตอบคนเข้าไปเลย จะไม่มีใครเขาถามต่อ เคยประกาศขายเคยอยากขายเคยไปขอให้คนนั้นคนนี้ซื้อ เพียงแต่ว่ามันไม่มีใครซื้อ ก็เลยไม่ได้ขาย ก็พูดตรงนี้ก็จบแล้วไม่ต้องอ้อมไปอ้อมมา แล้วก็ ฟังที่ลุงพูดโอเค ก็ต้องเห็นใจลุงด้วยว่าถ้าพี่ชัยไม่ย้ายออกไป ลุงก็จะโดนปากคนโน้นปากคนนี้พูดว่าอยากได้ของพี่ชัยอยากได้ของสาวมน สาวมนยิ่งแสดงความมีน้ำใจกับลุงเท่าไหร่ลุงก็ยิ่งเป็นหมาในสายตาของ FC พี่ชัยสาวมนเท่านั้น
ต้องเบรกตรงนี้นิดนึงเลยค่ะต้องเบรกนิดนึงเพราะว่า ดิฉันไม่ได้สะดุ้งแต่คนที่จะสะดุ้งน่าจะเป็นไอ้พวย โอ้โหเมียพูดออกมาชัดเจนเลยว่ายิ่งสาวมนกับชัยดีทำดีเท่าไหร่ไอ้พวยก็ยิ่งเป็นหมา ไม่จำเป็นที่สองคนนั้นจะทำดีกับไอ้พวยและไอ้พวยมันจะเป็นหมานะคะดิฉันว่ามันเป็นหมามานานแล้วไอ้เนี่ย ตั้งแต่สมัยที่มันเยี่ยวกลางบ้านตั้งแต่สมัยที่มันเมากอดกับหมาจูบกับหมาอยู่ข้างถังขยะอะไรนั่นแหละมันเป็นหมามานานแล้วผัวเธอน่ะไม่รู้เหรอ ทีนี้ย้อนกลับมาอีกเห็นไหมคะ ถ้าจะจบมันก็ไม่ยากแต่คนที่ไม่ยอมจบก็คือเธอเธอพูดอยู่นั่นแหละเธอเป็นคนเปิดเธอบอกเธอไม่อยากจะเปิดอะไรมากแต่เรื่องบ้านสีชมพูเธอเป็นคนเปิด แล้วตอนนี้เธอก็บีบว่าถ้าจะจบมันก็ไม่ยากก็ให้ชัยกับสาวมนออกมายอมรับซะว่าเคยบอกขายแต่ขายไม่ได้เพราะว่าราคาแพงไป บ้านของเขาอะ ทำไมเขาต้องออกมายอมรับอะไรอะ พวกคุณไม่อยากได้ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไร ถ้าเขาไม่มาเอาไปคุณก็พังมันทิ้งกับสิ้นเรื่องถ้าคุณไม่อยากได้ไว้ ทางออกมันมีดีกว่านี้แต่คุณไม่พยายามที่จะหยุดมันแล้วตอนนี้อะไรวงแหวนรอบนอกคนนี้ ทุกคนลุมชัยกับสาวมนหมดไม่ว่าจะเป็นนิรนามไม่ว่าจะเป็นไอเตี้ยหมาตื่นไม่ว่าจะเป็นไอขาหมู ใครๆก็พากันลุมพากันด่าชัย อย่างนู้นอย่างนี้คุณว่ามันยุติธรรมสำหรับชัยกับสาวมนที่เขารับใช้คุณอย่างซื่อสัตย์มาโดยตลอดและเขาจะได้อะไรบ้างจาก FC เพราะ FC เขาให้ชัยกับสาวมนเพื่อที่จะให้ชัยกับสาวมนดูแลคุณ แต่ตอนนี้เขาก็อยากมีชีวิตเป็นของเขาเองมีอาณาจักรของเขาบ้าง เขาออกไปเมื่อไหร่คุณมีงานมีอะไรต้องการแรงงานคุณก็ตามเข้ามาได้ก็เห็นอยู่เนี่ยก็ตามเข้ามามาช่วยหน่อยวันนี้ต้องการแรงงานจริงๆนะขอแรงหน่อย มันก็บอกกันได้ไม่ใช่เหรอ คุณอิจฉาเขาขนาดที่จะต้องมานั่งประจานเขา นี่มีการเรียกร้องให้ออกมากราบขอโทษกันแล้วนะ คุณก็บอกว่าถ้าจะจบมันก็ง่ายๆต้องออกมารับสารภาพ ตัวคุณเองมีอะไรจะรับสารภาพไหม
อันนี้เนี่ย ป้าไม่ได้พูดคำหยาบนะ ป้าพูดถึงว่ามันเป็นอย่างนั้น ถ้ายิ่งพี่ชัยแบบ ให้ลุงให้ลุงผมให้แสดงน้ำใจชัดเจน แต่ว่าลุงอ่ะ ดูแย่มากในสายตาของ FC ที่รักพี่ชัยกับสาวมนว่าสาวมนขอบคุณมากค่ะสติ๊กเกอร์เมื่อกี้นะคุณมาริ เขาจะมองว่าพี่ชัยสาวมนนี่ยอมให้ลุงทุกอย่างแต่ลุงก็ยังพูดจาเสียงดังก๊กกักก๊กกักอยู่ ขนาดบ้านลุงพี่ชัยให้ลุง ลุงก็ ไม่อยากรับก็พูดอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นปัญหาเป็นประเด็นกันต่อ ก็มีจังหวะ ผู้ใหญ่ใจดีก็ช่วยย้ายก็ได้น่าจะย้ายไม่ไกลคงจะไม่แพงหรือเปล่าบ้านพี่รอมย้ายประมาณเท่าไหร่คุณปานีน่าเบื่อน่าเบื่อก็ไม่ต้องเข้ามาค่ะ น่าเบื่อก็ไปนั่งทานข้าวได้ประมาณทุ่มสองทุ่มไม่น่าไปทานข้าว
เห็นไหมคะมีการพูดถึงพี่ราวันกันอีกแล้วไอ้พวยพูดในไลฟ์ของตัวเองน่าเกลียดมากเลยว่าพี่ราวันไม่มีปัญญาย้ายบ้านตอนที่อยู่กกอกเนี่ย มาตั้งที่ดงดอกก็เลยต้องสร้างใหม่ ใช้คำว่าไม่มีปัญญาคือทำไม ตัวเองไปดูหมิ่นตัวเองเป็นคนที่กระจอกงอกง่อยไม่ได้เรียนจบอะไรมาและเป็นคนหยาบคายสันดานต่ำแถมยังรั้งตำแหน่งฆาตกรฆ่าเด็กแม้จะฆ่าโดยอุบัติเหตุก็ตามทีเถอะ มันก็เป็นผู้ฆ่าเป็นผู้ทำให้ ชีวิตหนึ่งหมดไป แล้วไปใช้คำกับพี่ลาวันว่าไม่มีปัญญาตัวเองมีปัญญาทำอะไรเองบ้างไหม ลำพังสองมือสองแขนตัวเองดูแลครอบครัวได้ไหม สองมือสองแขนไอ้พวยไม่สามารถจะมีปัญญาหาฝาบ้านคุมฟ้าคุมฝนให้ลูกให้เมียได้ ฝนจะตกเมียต้องวิ่งไปขอกระสอบปุ๋ยกับคนอื่น บ้านตัวเองกระสอบปุ๋ยไม่มีเพราะไม่มีปัญญาซื้อปุ๋ย จะเอาปุ๋ยไปใส่ต้นยาง ต้องไปยืมเงินพ่อไปรูด ปีสองปีแล้วทำลืมไม่คืนจนพ่อทวงมาถามพ่อว่าแล้วเท่าไหร่เหรอ นี่คือ ผัวหัวหน้าครอบครัวไม่มีปัญญาจะเลี้ยงดูลูกเมียตัวเอง เมียต้องพึ่งพาอาศัยญาติพี่น้องพ่อแม่อยู่ตลอดเวลา ไม่มีค่าไฟอีเถิกวิ่งไปขอแม่แม่ไม่ให้ชี้ไปที่บ้านน้อง วิ่งหยิบยืมเขาอยู่ตลอดเวลา ปัญหาคือยืมแล้วได้คืนเขาบ้างหรือเปล่า เงินพ่อยังยืมนะเชิบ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 พอพ่อมาทวงถามว่าเท่าไหร่เหรอพ่อ ตัวเองเอาบัตรไปรูดตัวเองก็ต้องรู้สิว่ารูดมาเท่าไหร่ ถ้ามีความจริงใจจะคืนเงินนี่คือสองผัวเมียสันดานของสองผัวเมียคู่นี้ แล้วดูสิพอมี FC มาบ่นว่าน่าเบื่ออาจจะเป็น FC คุณคำว่าน่าเบื่ออาจจะไม่ได้หมายถึงคุณหมายถึงการทำตัวของยูทูบเบอร์ก็ได้แต่คุณ รีบจิกเขาก่อนเลย รีบสวนทันที ไม่ได้ถามอะไรเลยน่าเบื่อก็ออกไปกินข้าวสิไป นี่คุณมีสันดานอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนคุณเป็นใส่เสื้อแดงทำไมคุณดูเป็นคนบ้านๆใส่ซื่อแต่ตอนนี้คุณกลายเป็นอะไรที่ วางตัวเป็นนางพญาทั้งที่สกุลกาต่ำสถุน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ คุณ ไม่คิดเลยหรือว่า บ้านอันนั้น ถ้าชัยไม่มาเอาไปแล้วคุณไม่อยากได้ ยกให้ใครสักคนในนาที่ไม่มีบ้านสิเอ้า อย่างปุ๊กกับหมิวต้องเช่าบ้านอยู่ก็ให้เขาสองคนมาอยู่บ้านนี้ดีไหมถ้าอย่างนั้นเอ้าถ้าไม่ให้แม่ดาแม่ดามีห้องแล้ว ก็ให้ถามปุ๊กกับหมิวที่จะมาอยู่ไหม จะได้ไม่ต้องไปเสียค่าเช่า ใช่ไหม ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเดินทางไปเดินทางมา ไม่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสกันบ้างเลยจะเอาชนะอย่างเดียวมันยิ่งทำให้เห็นว่าคุณแล้งน้ำใจคุณไม่สนใจใยดีความเป็นอยู่ของคนในปกครองของคุณคุณเอาแต่จะเรียกเขาใช้งาน คุณเอาแต่จะตำหนิเขาทำตรงนั้นไม่ดีทำตรงนี้ไม่ดีทำตรง ตัวคุณเองคุณไม่ลงมือทำอะไรเลย ที่นั้นเป็นที่ของคุณบ้านของคุณ ลานจิตหงุดหงูของคุณเป็นชื่อของคุณ ทำไมไม่ลงมือทำอะไรด้วยตัวเองบ้าง ถ้าวันหนึ่ง ทุกคนเขาอยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ได้ รายได้มันไม่พอ เขาไปกันหมด ใครจะขัดห้องน้ำ ใครจะเป็นคนกวาดบ้านให้คุณ ใครจะทำอาหารให้ลูกคุณกิน ใครจะเป็นคนเก็บขยะ ทั่วลาน แก้วน้ำขวดน้ำที่พวกคุณกินแล้วก็วางไว้กินแล้วก็วางไว้เนี่ยใครจะเป็นคนมาเก็บให้ เคยคิดอย่างนี้บ้างไหม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จริงๆมันจบได้ถ้าตัวคุณจบ แล้วก็วางใจเป็นกลางพูดแล้วก็จบแค่นี้ไม่ต่อยอดเพราะยิ่งคุณต่อยอดไอ้พวกข้างนอกก็หอนรับ มันก็จะไม่จบ